เรียนรู้ออนไลน์บาคโลสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคนะครับในส่วนของการสมัคร TRAINFLIX นะครับ ในการสมัครเข้าไปเรียนรู้ในเว็บไซต์นะครับวันครูครั้งที่ หกสิบหก ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คุณครูสามารถที่จะสมัครผ่าน TRAINFLIX ได้นะครับ อันดับแรกนะครับในการสมัครนะครับเป็นการสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าคุณครูมีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับสามารถเลือกที่เป็นระบบ iOS ได้นะครับ สำหรับคุณครูที่มีโทรศัพท์ที่เป็นยี่ห้อของ Android นะครับ ก็สามารถที่จะเลือก แอปพลิเคชันนะครับผ่าน Android ได้นะครับ ในส่วนของครูนี้เป็นโทรศัพท์ของ iPhone นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของ iOS ข้างบนนี้นะครับ คลิกเลย จากนั้นก็ทำการเปิดแอปนะครับ ตอนนี้ครูได้ติดตั้งแล้วนะครับ ถ้าคุณครูยังไม่ติดตั้งนะครับ มันจะให้เราติดตั้งตัวนี้ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกคำว่าเปิดเลยครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับคุณครูหลายท่านอาจจะเคยสมัครแล้วนะครับ ก็พบปัญหาก็มีหลายท่านนะครับที่ทักมาในไลน์กลุ่มนะครับ แบบว่าเวลาสมัครไปแล้วทำไมรหัส OTP ไม่ส่งไปให้นะครับ ทีนี้อยากจะบอกเทคนิคคุณครูนะครับ ในเรื่องของการสมัครให้คุณครูมาเลือกเปลี่ยนจากเบอร์โทรศัพท์มาเป็นอีเมล นะครับ รหัสสมาชิกตัวนี้นะครับ มาเลือกอีเมลตัวนี้เลย นะครับ มันจะมีโทรศัพท์ใช่ไหมครับ โทรศัพท์กับอีเมลตัวนี้นะครับ ให้คุณครูมาเลือกอีเมลแล้วครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่สมัครสมาชิกครับ หลังจากที่เราคลิกสมัครสมาชิกนะครับ มาขึ้นหน้าจอนี้เราก็พิมพ์ได้เลยครับ พิมพ์ชื่อแล้วเข้าไปเลยครับ แล้วก็นามสกุลเข้าไป แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ อ่าจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปครับ อ่าเป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นเราก็เลือก สมัครสมาชิกครับ อ่าตรงนี้ได้เลย ทีนี้รหัสก็จะส่งเลข OTP ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ เรารอแล้วรออีกนะครับ รหัส อี เอ็ม เอส ยังไม่มา เราสามารถเลือกในการส่งรหัส OTP ได้นะครับ อ่าเป็นการส่งรหัสผ่านเข้าไปยังอีเมลของเราตัวนี้นะครับ เรามาติ๊กเลือกตัวนี้เลยนะครับอ่ากรณีที่รหัสผ่านเรานะครับ ไม่ส่งไปหมายเลขโทรศัพท์นะครับ OTP เราสามารถที่จะเลือกเป็นการยืนยันส่งรหัสผ่าน อี ที พี นะครับไปยังอีเมลเราได้นะครับ เราก็มาคลิกเลือกยืนยันด้วยอีเมลเลยครับ ครับ จากนั้นเราก็ใส่อีเมลเข้าไปเลยครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือก อ่า เป็นการยืนยันเลยครับ อ่า ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับ สำเร็จ อ่า ทีนี้หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ อ่า ให้คุณครูไปที่อีเมลครับ แล้วก็ไปที่ Gmail นะครับ ที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้ เพื่อเป็นการยืนยันการสมัครสมาชิกนะครับ เราก็คลิกได้เลยครับ จากนั้นก็มันจะมีชื่อผู้ใช้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ อ่า คุณครูก็สามารถที่จะ อ่า copy นะครับ หรือว่าจดไว้เพื่อเป็นการยืนยันเข้าสู่รหัสผ่านนะครับ เราก็มาคลิกเลือกเป็นการยืนยันการสมัครสมาชิกตัวนี้เลยนะครับ อ่า คลิกได้เลย จากนั้นก็ขั้นสูง แล้วก็สามารถที่จะคลิกด้านล่างนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันการเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะประมวลผลนะครับ เพื่อเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ ทีนี้มาดูวิธีในการเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็สามารถที่จะเอารหัสตรงนี้นะครับ ที่เป็นผู้ใช้ มาใส่ตรงที่อีเมล แล้วก็สมัครสมาชิกตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับ มาเป็นอีเมลรหัสสมาชิกครับ เราก็คลิกแล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ อ่า อ่า ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สอง สามสามศูนย์ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปเลยครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าสู่ระบบได้เลยครับ อ่า เข้าสู่ระบบได้เลย เราก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่เข้าไปเรียนรู้นะครับ ใน อ่า แอปพลิเคชันของ TRAINFLIX นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลักสูตรต่างๆนะครับ ที่ ทางคุรุสภานะครับ ได้บรรจุขึ้นนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ในส่วนของการสมัครสมาชิก เวลาครูสมัครไปแล้วนะครับ เวลารหัสผ่านมันจะไม่ส่งภายใน อี เอ็ม เอส นะครับ คุณครูสามารถที่เลือกเป็นอีเมล แล้วก็มาเอารหัสจากอีเมลได้เลยนะครับ ในการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับ คุณครูสามารถที่จะไปทดลองได้นะครับ